ครับผมชาวเน็ตครับมาจากไหนครับ
จากพิมายครับ
ขึ้นรถโดยตรงมาตัดผมทรงนี้เปิด two way เนาะเขาเรียกทรง two way รากไทร ดูนะครับผมยังไม่ตัดเนี่ยให้ดูคักๆเลย นี่คือผมยังไม่ตัด เป็นทรง two way คือเขาจะเปิดเขาจะเปิดแค่ แค่ตรงข้างนี้ออกนิดเดียวแล้วก็ทั้งสองข้างด้านบนไม่ต้องออกด้านหลังไม่ต้องออกดูนะครับนี่ผมจะทำให้ดูตรงนี้ก่อน ผมดูวิธีทำ <coughs> วิธีทำของผมก็คือแบ่งผมให้ได้ส่วนก่อนอย่างนี้ครับเนี่ย ปึ๊บ แล้วผมก็ใช้เบอร์สองเป็นตัวตัด ดูนะครับ ใช้เบอร์สองเนี่ยตัวนี้มาซ้อนไว้กันมันลงมา หนึ่งฟันปัตเตอร์เลียนด้านหน้าเนี่ยคือใช้เบอร์สองนะครับเนี่ยเบอร์สอง เขาเรียกฝรั่งเรียกว่า true block true block นั่นแหละครับ สองแปลว่า true block แปลว่าบล็อก ตัดเป็นบล็อก ด้านข้างไถอย่างนี้ครับเนี่ยคือเอาออกนิดเดียวอย่างนี้ขนาดเบอร์สองวางติดหนัง ดูนะครับ ทำให้ดูชัดๆเลย นี่เขาจะเปิดแค่นี้เอง นี่ ทีนี้ถ้าด้านล่างเนี่ยเอาเบอร์หนึ่งมาเก็บนิดนึงเพื่อจะให้ดูขาวนวลกลมกลืน ดูนะครับ ขาวนวลกลมกลืนขาวนวลกลมกลืนปึ๊บ อย่างนี้เขาจะเอาแต่ข้างๆออกเท่านั้นเอง ใช้เบอร์สองเป็นตัว guideline ก่อนแล้วก็เอาเบอร์หนึ่งมาเก็บมาตรฐาน ว่าขาวนวลกลมกลืนมันจะเป็นอย่างนี้ นี่จะเอาแต่เฉพาะด้านข้างออก อย่างนี้ ดูนะครับนี่สองข้าง ทำเหมือนกัน ด้านหลังด้านบนไม่เอาออก ดูข้างซ้ายดูข้างขวา ดูข้างขวาก็เช่นเดียวกันรื้อหวีฝั่งนี้ออก ดึงหวีมากึบไว้ฝั่งนี้ กันไม่ให้มันหลุดลงมาแค่นั้นเองครับ เบอร์หนึ่งเก็บนิดๆเบอร์สองมาสวนเสยขึ้นแล้วแต่เราถนัด นะฮะหนึ่งฟันหวีหนึ่งฟันหนึ่งหน้าปัตเตอร์เลียนน่ะ นี่ทำอย่างนี้ หนึ่งหน้าปัตเตอร์เลียน แล้วก็เอาหวีใหญ่นี่ ปลดตัวนี้ออก เก็บนิดนึงเก็บไปๆอย่างนี้ แล้วโค้งสวยๆอย่างนี้ ให้ดูเท่ากันทั้งสองข้างด้านหน้าด้านบนไม่ต้อง เอาประมาณต่ำคิ้วนิดนึงอย่างนี้ได้ไม่เป็นไรนะครับ ปึ๊บนั่นเห็นไหมครับ ครับทีนี้ด้านหลังด้านข้างไม่ด้านหน้าไม่ตัดดูด้านหลัง มาดูฝั่งฝั่งซ้าย หวีลงมา ปาดออกนิดนึงปาดออกนิดนึง ด้านหน้าตัดต่ำกว่าคิ้ว สันหวีแนบติดหนัง ครับนี่เป็นเสร็จแล้วครับนี่ทีนี้เราดูว่าเสร็จแล้วเหลือแต่กันแล้วก็ดูข้างหน้า วิธีตัดข้างหน้าดูนะครับ หวีลงมา ให้อยู่ราวๆครึ่งจมูกเนี่ยคือสักฟันหวีลง อย่างนี้ สักฟันหวีลงประมาณปลายจมูกให้ให้ฟันหวีแนบติดเฉียงเฉียงสันหวีสี่สิบห้า ห้าสิบองศาก็ได้เพื่อจะให้มันเหลือยาว ครับนี่ ดูนะครับเงยขึ้นนิดนึงตรงไหนไม่เท่ากันแล้วก็สักลงอย่างนี้ กลางจมูกริมจมูกใต้ตาหางคิ้วแล้วแต่เรากะเอาครับตามความเหมาะสมครับสวัสดีครับ นี่เสร็จแล้วครับเนี่ย ดูนะครับรู้สึกว่าจะหน้าตาไม่ใช่คนธรรมดานะจริงๆสายพันธุ์มาจากประเทศอะไรอะ พอนึกออกไหมนี่ครับเสร็จแล้วครับ ดูด้านซ้าย ดูข้างหลังเขาไม่ตัด ข้างข้างขวาก็ไม่ตัด ดูตรงหน้าสวยมากหล่อมากมาจากอำเภอพิมายครับสวัสดี